สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสามีรีแอคนะครับ วันนี้จะมา reaction ATLAS Reaction เพลง IGotThatMagic นะครับ ก็คือ React ซ้อน React นะครับทุกคนไปดูพร้อมกันเลย พร้อม ATLAS ด้วย IGotThatMagic โอ้เปิดมาวุ่นวายมาก
กับอีกแล้วกับการ reaction ที่เรารอคอย
ใช่
ATLAS บัตร reaction อะไร
ไม่ใช่เขาเรียกว่า ATLAS
ATLAS Reaction
Reaction นี่จะบอกว่าคลิปล่าสุดที่เป็น React นี่นานนาน
ครั้งนี้คือตื่นเต้นแบบสุดๆ เพราะว่า MV เนี่ยตั้งแต่เราถ่ายเสร็จอะไม่ได้เห็นแม้แต่นิดเดียวว่าแบบเป็นยังไงไม่รู้อะไรเลยอะ
ใช่ครับ แล้วจะบอกว่าแทบไม่ได้เห็นซีนเพื่อนด้วย
เออ
ถูก
ตอนถ่ายก็ไม่รู้เพื่อนเป็นไง
เพลงนี้ชื่อว่าอะไรครับผม
IGotThatMagic
นี่
แค่ชื่อเพลงก็รู้แล้วว่าโคตรเท่อะ
อันนี้
งั้นเราอย่ารอช้าเราไปดูกันเลย
เออ
5 4 3 2 1
เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมมีแบบ3 2 1ด้วยอ่ะ
เฮ้ยตื่นเต้นจริงนะเนี่ย
เฮ้ย
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ทางเข้าทางเข้า
เข้าเรื่องอะไรเข้า
เอาว่าป้า
circus
โอ้ พี่จูเขินแหละพี่จูเขินแหละ
โอ้โห
จู
เฮ้ย น่า
เออวิน
หล่อ
แคท โอ้ม้วน นี่ เหมือนมาเชียร์มวยเลยเหมือนมาเชียร์มวยมากกว่า นี่เมอร์แมน
มาแล้ว merman อะไรอ่ะ
ภูมิ
ไง
โอ้ดูท่า
มาแล้ว
ไหน พี่เจษมา นี่ สมคิดมาเพื่อขำใช่ไหมขำไม่หยุด ดูสมคิด
มาแล้วมาแล้วยังไง
นี่ชอบทำแบบมาก
เป็นนกไงพี่
ชอบท่อนนี้
ทุกคนเขาฮู้เขาอะไรกันหมดแต่สมคิดก็คือหัวเราะ
มาแล้ว
เฮ้ย ไป
เสียงเทป
พี่เจษเคยสงบของจริงเพราะว่า ตอนนี้ไม่สงบแล้ว นี่เราดูตอนนี้เราดูตอนนี้
น่ากลัว ตาสีขาวเหรอเออเพิ่งเห็น
โอ้โห
ไม่รู้จะโฟกัสอะไร
นี่เปลี่ยนชุดด้วย เดี๋ยวแล้วไนท์ขำอะไรอ่ะ
ขี้ปากกับแม่
อย่างกับเชียร์มวยของจริง
โยโย่
มีฝากไว้ด้วยเหรอ มาแล้วครับเออวินมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วครับเออวิน
นี่
คนพ่นบ่อย
คนเดียวนะครับ
เป็นไงล่ะ โปอาร์มโปอาร์ม
ไป
เออ
ประตู
เอา หมดเวลาแล้วไง
อย่างกับมาเชียร์มวยโอ้โห สุดมาก
ไม่รู้แล้วว่าเป็นนักมายากลหรือเชียร์มวยอะไรเงี้ย
กับการรอคอย
การรอคอยนี่มันเท่มากเลยอ่ะ
ใช่
เอาจริงความฝันของเราว่าทุกคนตอนเด็กความฝันอย่าง
พี่ไนท์ดื่มน้ำนี่ไม่ใช่อะไรนะ ขำจนคอแห้ง
อ๋อใช่ใช่
และนี่คือเรามีพลังแล้ว
เราชอบพลังตัวเองนะ
ชอบ
พลังทำอะไรได้
พูดถึงพลังเริ่ม
เนี่ยคุณเป็นคนหล่อ
หุยเปลี่ยนทันทีเลยอ่ะ
อาจะบอกว่าเราพูดก่อนไหมว่า MV นี้ยังไง MV ตัวนี้ก็คือพี่สองคนเดิมของเรานะครับน่ารักมากขอบคุณ จะบอกว่าเวลาทำงานกับพี่สองและทีมเนี่ยยังสนุกเหมือนเดิมพี่สองยังมอบแบบเนื้อเรื่องมอบคอนเซ็ปต์ที่แบบตื่นตาตื่นใจให้เราเสมอเลยครับต้องขอบคุณพี่สองด้วยนะครับผม
ครับผมแล้วก็ขาดไปไม่ได้เลยก็คือเพลงเพลงนี้ครับถูก produce โดยพี่เบนลัสบอยนะครับผมมีส่วนร่วมจากนีโน่แชมป์ เบนเบซี่แล้วก็แซมมิวนะครับ
อ๋อ
เยอะมาก
เยอะมาก
ครอบครัวใหญ่ขึ้นทุกวันจริง
ทั้งครอบครัว ATLAS และครอบครัวเพลง
ใช่
ต้องขอบคุณคิดดี้เคนะครับผมที่ทำ choreograph ให้พวกเรานะครับผมท่าเท่แบบนี้ต้องดีเมเดียครับผม
นี่
สายตรง
ดีไหมเนี่ย
ไปด้วยเลย
อยากรู้ว่า
ขอก่อนเลยเดี๋ยวโดนแย่งซีนกรีดไพ่
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ชอบเหมือนกัน
ปัง
ปรึ๊บ
ยังไงนะ
ปุ้งปัง
ก็ดู magic
อ่ะพี่เจนะครับ
ผมชอบซีนตัวเอง
เฮ้ยมันจะเกินไปหรือเปล่า
เอ้ามันเท่อะ
เอาเพลงนี้ก็ชอบซีนพี่เจษของจริง
จังหวะที่ตาขาว
ใช่ตัวนี้ก็ชอบ
คือปกติเราถ่ายเราไม่ได้คาดหวังสิ่งนี้แล้วแบบ
มันดูเท่ๆ dark dark ดี
ผมเลยชอบ
ผมอยากรู้ว่าต้องเหลือกตาขนาดไหน
จริง ๆ มันต้องเหลือกตาแล้วพี่ว่าไง
มันต้องเลือกเองใช่ไหม
แล้วแบบพี่สอบได้ยังพี่สอบไง
นี่คือจริงๆ
เลือกเอง
เอาดี
ไม่เชื่อ
คอนแทค
อ่ะคอนแทคเหรอ
ใช่
ไม่ได้ใส่คอนแทค
CG
เอา CG เหรอ
เหรอ
อ๋อ CG
ไม่รู้ว่าเป็น CG อ่ะ
ตอนแรกนึกว่าของจริง
เทคโนโลยีมันล้ำขนาดนี้แล้ว
อ๋อก็เห็นอยู่ก็ใส่คอนแทคสีเขียวจะได้ไปทำ CG ได้ง่ายไม่ใช่
ชอบซีนไหนที่สุด
ชอบซีนพ่นไฟ
จริง
ใช่เอาตรงไฟแบบปกติเราจะเห็นไฟ
ใช่ใช่ใช่
ชอบเห็นไฟสีฟ้ามันสวย
มันแรงกับแดงไง
เหมือนก็อริลล่าเอ้ยก็ซิล่า
กอริลล่า
กอริลล่า
มันใช่เหมือนกอซิลล่า
ก็ซิล่า
มันแบบโหมันเท่อะมันวูมันเหมือนเราอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะใน circus จริงๆในแบบในดูละครสัตว์ที่แบบในหนังอะสนุก
อ่ะพี่แพท
ผมรู้ซีนโปรดของผม
ก็รู้ดิ
แล้วซีนไหน แล้วซีนไหน
คือเหงือกพี่จูครับ
เฮ้ยใช่ใช่เหงือก
ใช่ใช่ใช่
ดูนี่นะ
เดี๋ยวคนละเงือกคนละเงือก
ไหนดูเหงือกดิอ่ะซีนเหงือกพี่จูครับ
เหงือกปลา
เฮ้ยผมรู้สึก
ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้
มันดูแฟนตาซีดี
ตรงนี้
แบบพี่จูสามารถกั้นหายใจได้3 ชั่วโมงครับเท่ดีครับ
เขากันได้ทั้งวัน
ใช่
ใช่
เขามีคีบ
ผมชอบซีนของพี่จูเหมือนกันแต่ชอบซีนโชว์
อ๋อ
โอ้โห
ผมเชื่อทุกคนก็ชอบ
อ่า
ใช่
เซ็กซี่
ใช่ไม่ต้องอธิบายเยอะผมว่ามันน่าจะเป็นจุดที่ทุกคนกด pause มากที่สุดใน MV เพราะถ้าเดี๋ยวนี้มันดูได้ว่าแบบกด replay ตรงไหนมากสุด ผมว่าถ้าไปดู replay ใช่ใช่มันจะดู replay แล้วแบบ
เฮ้ยยูทูบมันมหัศจรรย์จริง
จริงเหรอ
จริงปะเนี่ย
จริงจริงใคร replay
ใช่ใช่จริงๆ มีมาสักพักแล้ว
นี่เลย
อ๋อซีนพุง
อ่ะพี่นาย
ผมชอบซีนตัวเองเพราะว่า
เฮ้ยแต่จริงมันเท่อะ
เพราะว่าหนึ่งต้องภูมิใจ เพราะว่าซ้อมหนักไอ้คาถานี่ไม่ใช่ควงง่ายๆ
ใช่ใช่ใช่
ทุกคนควงได้หมดแล้ว แต่กูทำไม่ได้คนเดียว
แต่ของผมจะพ่นไฟมันก็นานเหมือนกันนะพี่
โอ้โหลวกปากเลย
ไม่แต่ว่าจะบอกจริงๆเพราะเห็นนะเอาไม้พองมาใช้มา
ไม่พอลูกเสือพี่ลูกเสือ
ไม่เท้าไม่เท้า
เอาไม้เท้าอ่ะมาแบบมาซ้อมทุกวัน
ใช่คือนายตั้งใจมากมากจริง
พี่เราเรื่องไม้เท้าดิ
อ๋อถ่าย MV เสร็จแล้วผมก็เอาไม้เท้าอ่ะวางแล้วขึ้นไปนอนอะไรเงี้ยผมก็เหนื่อยมากถ่าย MV เสร็จตื่นเช้ามาพ่อบอกว่าขอห้องนายลูก อันนี้ซื้อมาให้พ่อใช้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าออกแนวแบบเป็นห่วงหรือว่าโกรธหรือว่าโกรธหรือว่าเอ้ยยังไม่แก่อะไรเงี้ย
พี่เจษขำไม่หยุด
ถ่าย MV อ๋อเห็นพ่อแบบ
เจ็บขาอยู่
จริงๆพ่อไอ้พ่อบอกว่าจริงพ่อยังไหวอยู่นะพ่อยังแบบวัยรุ่นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็แล้วไปอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยแต่ว่าเท่เท่ซีนหมวกก็เท่ซีนแบบวงหมวกอะ
อันนั้นหมวกนั่นคิดสดมากเลย
จริงเนี่ย
พี่ภูมิชอบซีนเออร์วินทับเข่าลงไปป้าบ
เออ
ใช่ ชอบท่านี้มาก
บอกว่าน้องคือตั้งใจมากครับ
กี่ take กี่ take
หลาย take อะแล้วก็แบบน้องเครียดมากตอนแรกแต่พวกเราก็ไม่เป็นไรเออร์วินทุกคนทำได้หมดแล้วแหละอะไรเงี้ย
ท่านี้เท่มาก
เฮ้ยแต่น้องตั้งใจแล้วก็พอมันออกมามันเท่จริงๆเนาะ
ใช่
มันแบบวูบขึ้นมาเลยอะ
เออ
ทำจริงนะครับไม่ตัดต่อนะครับวันนั้นนะครับผม
ใช่
ตัดต่อเกิน
ทุกคนจะเห็นแล้วแต่ละคนมีโชว์ประจำตัวของตัวเองโชว์เนี้ยใน circus ในโลกเนี้ยเขาแสดงกันจริงๆหลายโชว์นะ
ใช่
คือเคยเห็นกันแล้วก็ของผมเนี่ยจะเป็นการเล่นแร่แปรธาตุเป็นการเปลี่ยนสิ่งที่หลายคนมองไม่มีความหมายเป็นมีความหมายเปลี่ยนถ่านเป็นเพชร
เปลี่ยนเพชร
เป็นถ่าน
เป็นถ่านก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาความหมายคืออะไร ถ้าเธอมารักเรา
สมคิดท่าทางไม่ไหวแล้ว
แต่ฉันเห็นความสำคัญของเธอ
เฮ้ย
พาเธอมาแล้วเปลี่ยนจากเพชรเธอเป็นถ่าน
ไม่ใช่ คนอื่นอาจจะมองเธอเป็นถ่าน แต่ผมเห็นคุณเป็นเพชรครับ
แต่พี่เปลี่ยนเขาเป็นของพี่ไม่ได้นะ
โอ้โห
เจ็บเปล่า
อ่ะย้อนย้อนหลังย้อนหลัง
อ๋อผมก็พ่นไฟครับ
เกี่ยวกับไฟ
ไปหาดูตามแบบอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็น ไม่ต้องไปอินเทอร์เน็ตไม่ต้องไปไหนไกลที่ประเทศไทยเราก็มีก็สนับสนุนให้ทุกคนไปดูด้วยตาจริงนะครับผม
หรือว่าสนับสนุนทุกคนพ่นไฟ
เฮ้ยเหมือนตอนนั้นไงที่เราไปทะเลอ่ะที่เราไปนั่งดูเรื่องโคมไฟเออจริงๆมันสวยมากมันเท่มาก
ควงไฟ
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันสื่อถึงความรักไงพี่อ้อน
เพราะว่ามันพ่นออกมาจากใจจริงๆ
เฮ้ย
ใจมีให้เธอ
เฮ้ย
ร้อนแรงมาก
ใจเตรียมก็เตรียมใจ
ใช่ครับเพราะว่าไฟเงียนเราไฟเงียนไร
เออถูก
ไฟเราเงียไฟเราไง
เดี๋ยว
ดึงก่อนแล้ว
เพราะว่าไฟเนี่ยไฟเราแงนไฟเราแงน
ไฟเราเงียนไฟเราไงอ๋อ
ของผมเนี่ย อากาศเราเนี่ยอากาศเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดบนโลกใบนี้
ครับ
เป็นตลกที่ร้องเพลงได้นะครับวงนี้
หายใจไม่ได้นะครับแต่ไม่มีอะไรหรอกโชว์ผมแค่เป็นห่วงครับผม จริงในวีเนี่ยผมห้อยจากหลังคาบนสุดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าสายยาวลงมาถึงพื้นเหลือแค่เมตรเดียว เฟิร์ส safety
เอาลูกพี่ชอบอ่ะพี่
คือพี่เจษหลุดไปแล้ว
ขำมัน
เอาเป็นว่าเป็นห่วง
พี่เจษเคยสงบของจริง ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
นั่นแหละครับ
พี่เจสยังไงของเรา
ครับ
พี่เจษไหวไหม
ผมเป็นแบบ skill แบบสะเดาะกุญแจอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
แบบจะโดนรัดด้วยแบบโซ่หรืออะไรก็แล้วแต่ผมสามารถไขทุกอย่างได้หมดเปรียบเสมือนไม่ว่าหัวใจคุณจะแข็งแรงแค่ไหนผมก็สะเดาะ
เอ้ย
ที่ล็อกกันนะดู
ลมละลายอ่ะเออร์วิน
ของผมเป็นพลังแห่งเสียง และมีมือแยกออกมา เปรียบดัง
โฟอาร์
ทศกัณฐ์
ที่มีหลายคน
ร้ายก็รัก
ร้ายก็รัก เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากอยู่กับเขาเยอะ อยากกอดเขาแต่รู้สึกว่าสองมือไม่พอ สี่มือไปเลย แล้วกระซิบข้างหูเบาๆว่า I love you
ไม่เกี่ยวอะไรเลย
ไม่เกี่ยว
อ่ะพี่จู
คือหายใจใต้น้ำได้ คือเป็นเหมือน merman ที่ merman ปกติแบบ mermaid เขาจะมีความแบบสะกดเขาเรียกว่าอะไรยั่วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ทำให้คนแบบหลงใหลได้อะไรเงี้ยก็หวังว่ามีตัวนี้ทำให้ทุกคนหลงใหลตัวผมได้นะ
นี่
ลงไหลไหมครับท่านผู้ชม
ไหลเลยครับ
ไหลเลย
ของผมเป็นโชว์แบบว่าเล่นกับ prop ซะเยอะอะไรอย่างนี้เป็นแบบว่าเล่นกับหมวกเสกหมวกเล่นกับไม้เท้า
มายากล
เป็นแบบสายแบบมายากล all rounder อะไรอย่างนี้ของแท้ ผมมีไม้เท้า
ของแท้
เป็นคู่ใจของผม เหมือนกับ
เธอ
ที่จะอยู่กับผมจนแก่เฒ่า
มาถึงเอาลงอยากเล่าในซีนมากคือความยากง่ายมันเกิดขึ้นเพราะว่า เราไม่ได้ว่ายน้ำนาน แต่ว่าเขาให้เราไปแบบเหมือนกั้นหายใจแล้วก็แสดง reaction ในน้ำตอนนั้น แล้วตรงคือในอ่างนั้นอ่ะ มันมองไม่เห็นเลยว่ากล้องอยู่ตรงไหนอ่ะ
มันเบลอร์
ใช่ แต่ภาพเบลอแต่เธอชัดเลย
คมอีกแล้วพี่สาว
ใช่ใช่นั่นแหละก็คือเราต้องแบบเหมือน improvise ว่าแบบกล้องมันอยู่ตรงนี้แล้วก็แบบเหมือนกับว่า sync กับผู้กำกับว่า เขาจะมาตรงนี้นะเขาจะแบบเหมือนเชื่อใจกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
พี่ลืมตาในน้ำจริงป่ะ
ใช่ถามแพทดู
ใช่ลืมตาใต้น้ำ
หล่อไหม
หล่อ
จริงเฮ้ยจริงแพทก็ยากกันพี่นั่งดูอ่ะ
ที่ผมจะยากนิดนึงเพราะว่าสายที่เขาติดอ่ะมันจะ
หมุนได้ใช่ไหม
มันหมุนได้เราก็ต้อง balance ให้แบบ ห่วงมัน wave ไปที่กล้องครับผมน่าจะตื่นเต้นตื่นเต้นนิดนึงแล้วก็ลุ้นๆนิดนึงครับผม
ของพี่เจเป็นไงครับ
เอาจริงก็ แค่นั่งและสั่นอย่างเดียวเลยครับ เป็นของสุด
ๆไม่แต่ว่าลูกโปรโมทคอลูกเคบีเขาอ่ะคือแบบทำถึงนะ
ไหนขอทำตรงนี้
ดีมากอะดีมาก
5 4 3 2 1
ไป
อ่ะพี่ไนท์ตอนถ่ายที่เป็นไง
จะบอกว่าอันเนี้ย ยากที่สุด
คือ
ร้อนเพราะว่าที่ถ่ายมันเป็นที่ปิดแล้วมันไม่มีแอร์ด้วยใช่ไหมล่ะ
มันเป็นโดม
และชุดเราใส่ตั้งหลายชั้นเลยมันก็เลยทำให้
แล้วเป็นเราชุดสีดำอะสีดำมันดูดความร้อน
แต่ว่าทำอะไรอะไรก็ได้ จริงๆเพลงนี้เราเตรียมตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่
เฮ้ยอันนี้ไม่โมนะ
ไม่โม้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเราก็แบบต้องฮึบเงียบไม่บอกใครไม่ spoil ใครอ่ะจนถึงเดือน2
เพลงนี้มันเริ่มพร้อมกับแกล้งลืมเลย
ใช่
ต้นปีที่แล้ว
ใช่
ต้นปีนี้
มันได้ทำการพัฒนามาเรื่อยๆพัฒนาการออกเพชรบุรี
แล้วเราคือเหมือนกับว่า ไม่นอกจากพัฒนาการแล้วอ่ะเราหา timing ด้วยไง
ใช่ใช่
หา timing ด้วย
เอาเป็นว่าเลยว่าก็ฝากไปดู MV ตัวนี้กันด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับผมเพราะเราก็ยังอยากได้กำลังใจเดี๋ยวเข้าไปอ่าน
สุดๆวงนี้สุด
และสุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยบ๊ายบาย
คอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์
I got the แม่พ่อ
ตึงตึงปะ
I got the แม่พ่อ
ตึงอะไรมาจะปั๊บ
คุณตาคุณยาย
ตึงปะ
ดูดิพี่เจษเคยสงบ ตอนนี้ไม่แล้ว
แม่พ่อ
สมคิดก็ขำไม่หยุดโอ้โห จบไปแล้วนะครับกับอะไร กับ ATLAS Reaction เพลง I Got The Magic นะครับโอ้โห เหมือนมาเชียร์มวยเหมือนมาเล่นตลกนะครับโอ้โหแต่ก็มีความสุขมาก มีความสุขมาก แล้วก็ชอบมากนะครับแล้วก็ชอบเพลงนี้แล้วก็ชอบ reaction ของ สมาชิกทุกคนด้วยนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเป็นเพื่อนนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ ขำมาก